คุณอะไรเนี่ย
ฉันขอโทษอย่าทำอะไรฉันเลย เออ
ขอโทษครับคุณชื่อว่าอะไรอ่ะ
เออเสียงมึงเป็นอะไรอ่ะ
อะไร
เสียงเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรก็พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ
ทำไมสงสัยอะไรอ่ะ
มันดูแปลกไปอ่ะ
ไม่แปลกแปลกตรงไหน
มันดูแปลกไปอ่ะเพื่อน
ไม่แปลกเลย
มันแปลกไป
ฉันก็พูดแบบนี้ตื่นเช้ามาฉันก็หาวเสียงเนี่ย
อ๋อหาวยังไงหาวเสียงเนี้ย
หาว
เออ คือว่าฉันขอบคุณมากเลยนะคะ
เสียงคุณเป็นอะไร
อันนี้ก็เสียงปกติค่ะ
อ๋อ ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงคุณมาอยู่ตรงนี้นานแล้วหรือยังครับเนี่ย
คือว่าฉันก็เพิ่งมาอยู่ตรงนี้นั่นแหละค่ะฉันวิ่งหนีโจรมาว่ามันจะทำร้ายฉันแต่พอฉันเจอหน้าโจรฉันก็จะเป็น หมอ
โอ๊ย
โอ๊ย
ระวังนะ
โอ๊ย ฉันจะเป็นลมพอดีเลย
คุณ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะคุณ
ทำไมคุณน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย หูนี่หูยังอยู่
อยู่
โอ๊ยไม่เป็นไรครับ
เนี่ย เขาจะทำร้ายฉันน่ะ
ไม่ต้องสนใจครับ ในที่นี้มีเราแค่สองคนเท่านั้นนะ
จริงเหรอคะ
ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่ต้องกลัวนะครับ <coughs> ผมจะแนะนำตัวให้รู้จักผมเองมีชื่อว่า วายุครับและคุณนะครับคุณชื่อ
นารีค่ะฉันมีชื่อว่านางสาวนารีนะคะนามสกุลของฉันเนี่ยศรีกทมค่ะฉันเนี่ยเป็นนารีนะคะฉันมีพี่สาวอีกคนนึงแล้วก็มีน้องด้วยและอย่างเนี่ยพ่อแม่ฉันเนี่ยนะคะสอนฉันมาให้ฉันเป็นกุลสตรีนะคะเรียบร้อยพูดน้อยแล้วก็ไม่ให้ฉันเนี่ยหาเรื่องหรือว่ามีเรื่องกับใครและอย่างหนึ่งคุณน่ะมองตาฉันแบบนี้แสดงว่าคุณต้องชอบฉันแน่ๆเลยว้ายฉันเห็นหน้าคุณตั้งแต่ครั้งแรกฉันรู้สึกว่าคุณน่ะถูกสเปคฉันเลยค่ะฉันเอาเบอร์ฉันไหมคะเบอร์ฉัน 0000000ค่ะอ๋อ
ฮะ นารี ศรีกทม เรียบร้อย เอา ก็ได้ครับ ฮะ
คุณมองหน้าฉันอีกแล้วว่าแสดงว่าคุณต้องการช่องทางติดต่อ
000
Facebook Fanpage ค่ะ
เฟซบุ๊ก
_ นารีตัวใหญ่เลยค่ะถ้าหากว่าคุณมีใจให้ฉันเดี๋ยวฉันเนี่ยจะ
นารี
follow คุณกลับเลยนะคะ
อ่ะ ชื่อ Facebook 000 0
0000000
เบอร์โทรเพื่อนไม่เป็นไรครับ
เขินอ่ะ
จดไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
คุณนารีครับคือผมมีอะไรอยากจะบอกคุณ
ค่ะว่ายังไงเหรอคะ
คือ ถ้าจะกินข้าวก็ต้องรอคิว
อ๋อ
แต่ถ้าคุณอยากได้รักชิวๆก็ต้องมาหาพี่
คือว่าฉันก็มีเรื่องจะบอกคุณเหมือนกันนะคะ
อะไรเหรอครับคุณนารี
คือว่าผักเนี่ยเขาว่าขม ผงเนี่ยว่าเอ๋อแต่ว่า เป็นเอ๋ออะชอบทา ชอบทา
เออ
เขินมากมาก
คือ ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่ยิ้มแล้วรักเลยอะ กระเดือกหลุดมาไหม <laughs> อ่า คือ
ค่ะ
เธอจะขึ้นคลานหรือว่าจะให้เราคลานขึ้นเธอ
คุณ สองแง่สองง่ามไม่ได้
เป็นหมอนวดไงหมอนวด
อ๋อ แล้วคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมก็เป็นหมอนวดนะทำอยู่บริษัทโสดไม่จำกัด
อืม
โอ้ย
คุณคุยกับใครครับเนี่ยที่นี้มีเราแค่สองคนนะ
อ้าวจริงเหรอคะคุณ
ใช่
ขอบคุณมากเลยจริง
ว่าแต่คุณนรีมีแฟนแล้วหรือยังครับ
ฉัน ยังโสดบริษัทค่ะ
<laughs> บริษัทเดียวกับคนนั้น จริงเหรอผมก็ โสดเหมือนกันครับ
เห็นหน้าแบบนี้จริงๆแล้วฉันก็โสดนะถึงแม้ว่าฉันจะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายแต่ว่าฉัน
แปลกนะครับแปลกๆคุณมีตัวเลือกเยอะเลยแต่ว่าคุณโสด
ตัวเลือกเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าฉันโสดโสดได้ไงก็ไม่รู้
อ๋อ นั่นน่ะสิไม่เป็นไรครับผมก็โสดเหมือนกัน
เอ้า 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 เอ้า
คือหมายถึงยังไงอะ เออว่าแต่คุณมีไอ้นั่นไหมครับไอ้นั่น
ก็ ไอ้นั่น
ไอ้นั่น
โอ้ย มีตั้งแต่เกิดแล้ว
ฮะ ทำไมมีเร็วจัง
เอ้าไม่มีก็พิการสิ
อ้าว คุณเข้าใจผิดแล้วเนี่ย
อะไรอะคุณหมายถึงอะไร
แฟน
อ๋อ ฉันหมายถึงนิ้ว
<laughs> ใจหายหมดเลย
ค่ะฉันยังไม่มีแฟนหรอกค่ะ
อ๋อครับแน่นะแน่นะคุณโสดแน่นะ
คุณจะจีบฉันเหรอ โสดสิคะถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็ตกลงปรงใจกันเลยว่าเราจะเป็นแฟนกันเนาะ
ก็ได้ครับ